ชาวบ้านฮือฮา จอมปลวกคล้ายเศียรพญานาคโผล่ขึ้นวันเข้าพรรษา คอหวยแห่ขอโชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันเข้าพรรษาที่ผ่านมานะคะ คือวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่ามีจอมปลวกประหลาดนะคะโผล่ขึ้นพอดิบพอดีตรงกับวันเข้าพรรษาเลยนะคะ แล้วก็มีลักษณะคล้ายเศียรพญานาคนะคะ ชาวบ้านไปพบเห็น แล้วก็แห่ขอเลขเด็ดเลยนะคะ จอมปลวกที่คล้ายเศียรพญานาคนี้นะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ตรงกับวันเข้าพรรษาพอดิบพอดีเป๊ะเลยนะคะ โดยจอมปลวกที่ว่านี้นะคะ โผล่ขึ้นที่ ข้างๆร้านทานตะวันลาบก้อยนะคะ อยู่ที่ บ้านหนองแสนศรีตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสกลนครอุดรธานีนะคะ ได้มีจอมปลวกที่หน้าตาคล้ายเศียรพญานาคนี่โผล่ขึ้น ด้านข้าง ของ ร้านนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายกับบ้าน ทรงไทยนี่นะคะ นี่เลยนะคะ นายศรีคานนะคะ ภูมิประสาทเจ้าของร้านอาหารบอกว่าเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนี่ คือจอมปลวกมีลักษณะคล้ายเศียรพญานาคนี่โผล่มา ตรงกับวันเข้าพรรษานี้นะคะ เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นประจำทุกปีเลยนะคะ โดยมีจอมปลวกโผล่ขึ้นมาภายในร้าน เมื่อปีที่แล้วเกิดขึ้นตรงหน้าร้านลักษณะคล้ายเศียรพญานาคเช่นกัน มาปีนี้วันเข้าพรรษาก็มีจอมปลวกโผล่ขึ้นมาอีก มีลักษณะคล้ายเศียรพญานาคเหมือนเดิม แต่ย้ายจากจุดเดิม จาก ข้างหน้ามาข้างบ้านแทนนะคะ นี่เลยนะคะ ปีที่แล้วเกิดข้างหน้าตอนนี้มาโผล่ที่ข้างบ้านแทนเขาบอกอย่างนี้นะคะ แน่นอนนะคะ หลังจากชาวบ้านทราบข่าวนะคะ ก็นำดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดง ผลไม้มาจุด ขอโชคขอลาภเลยนะคะ ตามความเชื่อของชาวบ้านนะคะ บอกว่าเจ้าของบ้านบอกว่านะคะ เมื่อปีที่แล้วก็ให้โชค บรรดาคอหวยเมื่อได้ยินว่าจอมปลวกโผล่ขึ้นอีกแล้วก็เลยมา จุดธูปขอโชคขอลาภกันนะคะ ซึ่งหลายท่านคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าบ้านเลขที่ที่จอมปลวกพญานาค โผล่ขึ้นมานี่บ้านเลขที่อะไรนะคะ งั้นเราจะบอกให้ท่านชมนะคะ คือบ้านเลขที่ 55/15 นะคะ 55/15 นะคะ เพราะฉะนั้นบรรดาคอหวยนี่ เลข55152552นี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ เพราะชาวบ้านเชื่อว่าจอมปลวกคล้ายเศียรพญานาคจะมาให้โชคอีกนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นช่วงเข้าพรรษาพญานาคมาให้โชคเขาบอกอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ